ความถ่อมตนเดี๋ยวมาพูดว่าความเคารพเนี่ยเป็นยังไงเนาะแต่ความถ่อมตนเนี่ยอยากให้นึกถึงภาพของมหาสมุทรเนี่ยมหาสมุทรที่มีก้นลึกเนี่ยเป็นแหล่งรวมของแม่น้ำทุกสายได้ก็เป็นเพราะว่ามันอยู่ต่ำสุดมันก็เหมือนความถ่อมตนนี่แหละความถ่อมตนภาษาพระท่านใช้คำว่านิวาโตวาโตวาโตแปลว่าอะไรวาโตเนี่ยแปลว่าลมพองลมนิแปลว่าไม่นะไม่มีออกถ้ารวมก็คือไม่พองลมเอาลมออกนั่นเองเนาะคือเอามานะทิฏฐิออกมีความสงบเสงี่ยมเจียมตนไม่เบ่งไม่ทะนงตนไม่มีความมานะถือตัวไม่อวดดื้อถือดีไม่ยโสหังไม่ดูถูกเหยียดหยามใครไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่งจองหองนั่นเองเนาะคราวนี้มาประเด็นที่ว่าความเคารพกับความถ่อมตนเนี่ยแบบเดียวกันหรือเปล่าคำเดียวกันหรือเปล่าที่จริงก็ไม่ใช่เนาะความเคารพเนี่ยเป็นการปรารภผู้อื่นหมายถึงอะไรเอ่ยตระหนักในคุณความดีของผู้อื่นพบใครก็คอยจ้องหาข้อดีของเขาไม่จับผิดสามารถประเมินคุณค่าของผู้อื่นได้ตามความเป็นจริงแล้วแสดงอาการเคารพนับถือด้วยกายวาจาใจก็คือเห็นใครก็ตามนี่แหละก็สังเกตว่าเขามีดีอะไรก็พยายามหาข้อดีของเขานั่นเองเป็นการจับดีนั่นเองเนาะส่วนความถ่อมตนเนี่ยเป็นการปรารภตนเองเนาะคือคอยตามพิจารณาข้อบกพร่องของตนเองจับผิดตัวเองสามารถประเมินค่าของตนเองได้ถูกต้องตามความเป็นจริงไม่อวดดื้อถือดีสามารถน้อมตัวลงเพื่อถ่ายทอดคุณความดีของผู้อื่นเข้าสู่ตนได้อย่างเต็มที่ง่ายๆคือบางคนเนี่ยมีความเคารพแต่ไม่มีความถ่อมตนยังไงเอ่ยก็มองแล้วนะว่าเขาก็ดีนะแต่ฉันเองก็มีดีเหมือนกันก็กลายเป็นว่าเห็นความดีของผู้อื่นแต่ว่าไม่เอาความดีของผู้อื่นเนี่ยมาพัฒนาตนเองตัวของเราก็จะอยู่แค่นั้นแหละอยู่แค่นั้นแล้วก็ใครก็ไม่อยากจะมาเพิ่มพูนความดีให้กับตัวของเราเองเป็นอย่างนั้นเนาะคือจับดีได้หมดแหละคนนั้นก็ดีคนนั้นก็ดีแต่ตัวเราก็แน่เป็นอย่างนั้นเนาะคราวนี้คนที่หลงถือเนี่ยถือตนเนี่ยไม่มีความถ่อมตนเนี่ยเขาถือเรื่องอะไรข้อแรกแหละเรื่องของชาติตระกูลฉันอยู่ตระกูลนั้นตระกูลนี้แกเป็นตระกูลที่ต่ำกว่าฉันอะไรพูดอะไรมาฉันก็ไม่ฟังหรอกอย่างนั้นนะถือในเรื่องของทรัพย์สินนะฉันเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีฉันรวยกว่าคุณพูดอะไรมาผมก็ไม่ฟังหรอกถือในรูปถือเรื่องรูปร่างหน้าตานะฉันสวยฉันหล่ออย่างเงี้ยใครที่ดูแล้วสวยหล่อสู้เราไม่ได้มาพูดให้เราฟังเห็นเขาทำดีต่างๆเราก็ไม่รับเข้ามาเนาะถือเรื่องของความรู้ความสามารถนี่ก็เช่นกันเนาะถือเรื่องของยศตำแหน่ง ตำแหน่งใหญ่โตมากมายเนี่ยโอ้อันตรายเนาะคนมีตำแหน่งใหญ่โตเนี่ยไม่ฟังใครมีความถือตัวมีความหลงอยู่เนี่ยเนาะมีบริวารมากว่าพวกฉันมากกว่ามีอาวุธมากกว่าอย่างเงี้ยก็หลงตนถือตนไปแล้วเนาะผู้ที่ได้รับการยกย่องนับถือจากคนอื่นทั้งกายและใจจะต้องเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ว่าจะจากตรงนี้ถ้ายิ่งมีอำนาจมากแค่ไหนย่อมต้องมีความถ่อมตนมากทับทวีคูณต้องยอมรับความคิดเห็นจากผู้อื่นแล้วก็นำสิ่งดีจากผู้อื่นเนี่ยเข้ามาสู่ตนเองให้ได้เนาะตรงนี้นี่สำคัญมากๆเลยโทษของการอดดื้อถือดีเนาะมีอะไรบ้างดูกันทำให้เสียตนเพราะเป็นคนรับความดีจากคนอื่นไม่ได้2คือทำให้เสียมิตรเพราะเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างที่ไม่ควรถือก็ถือเนาะ3ทำให้เสียหมู่คณะเพราะเป็นคนอวดเบ่งจะเอาแต่อภิสิทธิ์นะก็คือไม่สนคนอื่นน่ะฉันถือว่าฉัน ใหญ่กว่าคนอื่นอย่างเงี้ยจะทำแบบเนี้ยมีปัญหาหรือเปล่าเนาะอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่านระใดกระด้างโดยชาติกระด้างโดยทรัพย์และกระด้างโดยโคลดย่อมดูหมิ่นแม้ญาติของตนกรรมสี่อย่างของนระนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อมจากภาษิตนี้ก็สรุปโดยว่าคนเราเนี่ยถ้าขาดความเคารพความถ่อมตนเสียแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าถึงความเสื่อมแม้จะรักษาให้มันคงที่เนี่ยก็ถือว่ายากแล้วเนาะฉะนั้นก็เราก็ต้องหมั่นมีความเคารพความถ่อมตนเนาะเพื่อที่จะได้เป็นที่รองรับเป็นศูนย์รวมความดีของผู้คนทั้งหลายโดยเฉพาะจากกัลยาณมิตรที่จะมาแนะนำเรานี่แหละมาแนะนำเราให้เข้าสู่เส้นทางธรรมะภายในเนาะ